สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะมาเข้าครัวต่อนะคะอยู่บ้านเนาะทำลูกชิ้น หมูจ้าเราก็เตรียมเครื่องไว้ละหมูหนึ่งกิโลเนาะก็จะมีทั้ง เดี๋ยวจะมาดูเครื่องปรุงกันนะคะทำไปพร้อมกันเลยเนาะหลายรอบแล้วที่ยายจ๋าทำนะคะแบบนี้เลย หมูที่เอาออกตู้แข็งนะคะออกจากตู้แข็งเนาะ ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่กลางนิดๆวันนี้ยายจ๋าละลายเตลิดหน่อย รอนานไปนิดนะคะน้ำแข็งละลายหมดเลย เย็นยังเย็นจี๊ดอยู่หมูหนึ่งกิโล ใส่ลงไปเลยนะคะ นี้เราก็จะมาปรุงเครื่องเลยเนาะ อันนี้ก็คือรสดีนะคะ รสดี สองช้อนชา เบกกิ้งโซดานะคะ อ่า ก็ประมาณ สองช้อนเนาะ ไม่เต็มดีนะคะ ทีนี้ ก็จะมีแป้งแป้งมันนะคะแป้งมันก็จะเป็นแป้งถุงแป้งมันของเราเลย หนึ่งช้อนสองช้อนเต็มๆแบบนี้เลย แล้วก็แป้งข้าวโพดต่อ อีกสองช้อนนะคะ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะแป้ง อะไรนะแป้งมันเยอะกว่า <laughs> โอเค สองช้อนโต๊ะเต็มเต็ม เสร็จแล้ววันนี้ยายจ๋าไปซื้อแบบกระเทียมป่นมา กระเทียมนี้เราก็จะใส่นิดนึงเด็กๆกินด้วยจะไม่เยอะนะคะไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ อ่า รสดีแล้วก็จะใส่ปลายเกลือนะคะเกลือนิดนึงประมาณครึ่งช้อน ไม่เค็มมากเนาะ ครึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็ น้ำเย็นๆเนาะน้ำเพิ่มน้ำแข็งเพราะหมูตอนนี้ไม่มีน้ำแข็งข้างในแล้วแต่ก็ยังเย็นอยู่ ตามอัตราอุ้ย น้ำแข็งก้อนเดี๋ยวเครื่องปั่นพัง แล้วเราก็จะมาปั่นกันเลยนะคะ น้ำใส่นิดนึงก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมาเติมเอาว่าถ้าเกิดว่า มัน ไม่ได้สัดส่วนนะคะเราเติมได้ ทำกินเอง อ่ะ ใส่ปลาไม่ได้พี่น้องเอ้ย ป้าป้าอีกกันตอนนี้ อันสตา
Dat is die bakpoeder.
อ่ะนกนี่เออ
Nee.
ลืม ลืม นะคะพี่น้องคะ
Ik heb die nodig voor Max.
ดาแฮปนก อ่ะลืมลืมลืมผงฟูขาดผงฟูไม่ได้นะคะอันนี้สองร้อยกรัมเราใส่แค่ครึ่งหนึ่งเนาะ
Die was open.
เนี่ยตลาดประมาณครึ่งซองครึ่งก็คือร้อยกรัมเอ้ย โทษขออภัยถ้าสามีไม่มาทักจบเลยนะคะ อ่ะ โอเค นี้เราก็มาปั่นกันเลย ถ้าสามีไม่ทักเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ ผงแป้งฟูแล้วนะ อ๋อใส่น้ำตามไปอีกนิดนึงรู้สึกแห้งๆน้ำเย็นจี๊ดนะคะพี่น้องปั่นแล้วนะเรามาดูกันเลยนะคะ ว่า แป้งของเราเป็นยังไงบ้าง เหนียวตุ้ยเลยพี่น้องคะเอา ทีนี้เราก็มานวดนะคะ นวดห้านาทีเนาะ นวดห้านาทีแล้วก็ปั้นเลยนะคะยายจ๋าไม่เอาไปเข้าตู้แข็งแล้ว สูตร ลัดเร่งด่วน มาดูกันว่าวันนี้ ลูกชิ้นหมูหนึ่งกิโลยายจ๋าจะเด้งไหม น้ำเริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาปั้นกันเลยเนาะ อันนี้จะไม่ปั้นลูกใหญ่ลูกชิ้นหมู ลูกแรก ของวันนี้ เห็นไหมเอ่ย ปั้นไปด้วยกันยาวๆเลยนะคะพี่น้องคะทำไว้รอลูกหลานเนาะ ช้อนอย่าลืมจุ่มน้ำร้อน อ้าวพูดผิดอย่าลืมจุ่มน้ำเย็น <laughs> เบอร์เบอร์เบอร์ อากาศร้อนมากนะคะวันนี้วันพุธที่สิบแปดเนาะ จากเบลเยียมของเรา มีโอกาสทำลูกชิ้นหมูอีกครั้งนะคะ ไว้ให้ลูกหลานกินเดี๋ยวหน้าร้อนเนี่ยออกมาย่าง สวัสดีป้าป๊า ป้าป๊ากลับมาจากที่ทำงานแล้วนะคะพี่น้องคะ
Dat dat we niet aan
ทำอะไรกันสองพ่อลูก ปลาก็หมดแล้วตู้แข็ง จะต้องให้สามีไปซื้อเนื้อปลาฟิเลเนื้อปลา มาไว้นะคะว่างอยู่บ้านวันไหนก็จะทำชอบกิน เราทำเองหนึ่งประหยัดเนาะ สองอร่อยถูกใจครอบครัวนะคะ เพราะรสชาติตามใจตัวเอง อืมแต่ประหยัดได้เยอะอย่างหมูเนี่ยซื้อลดราคาซื้อโลแถมโล มาใส่ตู้แข็งไว้ เพราะถ้าเราซื้อหมูลูกชิ้นสำเร็จ มันก็สะดวกสบายนะคะสั่งซื้อได้หากินได้ง่าย อ่ากิโลสิบห้ายูโรเนาะกว่าจะได้แต่กิโลเข้าใจเนี่ยมีคนถามเหมือนกันให้ยายจ๋าทำ ขายนะคะ <laughs> แต่ไม่เอา <laughs> ไม่เอานะคะแค่ทำกินเนาะ ใจไม่สู้ไม่ขยันพอ เอาจริง เพราะมีพี่เขาทำใช้เครื่องเนาะมีพี่คนนึงเขาก็ใช้มือเหมือนกันขยันมากนะคะได้เงินเนาะคนไทยเราอยู่ที่ไหนขยันนะคะพูดถึง การทำของขายอย่างเงี้ยได้เงินย้อนนะพี่น้องกับข้าวกับปลา นี่เราทำแค่ให้ครอบครัวเด็กๆลูกๆกิน เวลาไปวัดก็ซื้อเหมือนกันแหละอืมทีนี้เด็กๆเขา บอกมาม่าทำอร่อยกว่า เพราะว่าไม่แรงพริกไทยไม่แรงกระเทียมเนาะเด็กๆก็จะชอบแบบนี้อ่อนๆ มาดูกันนะคะพี่น้องคะ เปิดไฟอ่อนๆเริ่มร้อนไปเรื่อยๆและอุไปเรื่อยๆทำไว้เผื่อวันไหนย่างบาร์บีคิว ลูกสาวบอกมาม่าบอก จะทำลูกชิ้นวันนี้อายุไม่ทำก๋วยเตี๋ยวเหรอวะงั้น หรือจะตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไว้พรุ่งนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ทำสดๆเพราะพรุ่งนี้ยายจ๋ายังอยู่บ้านอีกหนึ่งวัน ต้มน้ำไว้ก็ได้ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว น้ำลูกชิ้นก็เตลิดลงหม้อซุปเลยเนาะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อสดหมูสดนะเนื้อเนื้อนี่บ้านนี้จะไม่ทำเลย <laughs> ยายจ๋าไม่กินยายจ๋าก็ไม่ทำให้ลูกให้ผัวกินนะคะ สำหรับเนื้อเนาะ ให้กินที่เราทำได้กินได้ด้วย <laughs> ถ้าอย่างสเต็กเนื้ออะไรนี่ปล่อยให้ทำเอง เหมือนสปาเกตตี้นะคะสปาเกตตี้ที่มันเป็นหมูสับรวมยายจ๋าก็ไม่ชิม <laughs> ทำแบบปรุงเรารู้เลยแล้วให้มาชิมกันเอง ชินแล้วนะคะ ไม่ได้ถืออะไรเนาะแต่ว่าเรา ไม่กินมันก็เลยไม่อยากไปอย่างนั้น ไฟแรงหรือเปล่าเริ่มผ่อนไฟอีกก่อนนะคะไฟอ่อนๆปั้นไม่ทัน ลองทำดูนะพี่น้องขาง่ายๆอยู่ต่างแดนเนาะถ้าอยู่เมืองไทยก็สะดวกสบายหาซื้อกินง่าย ไม่ได้ทำหมูยอนานแล้วนะ หมูยอ อ้าว ผ่อนไฟดับไฟเฉยเลย อืมมือเปื้อน ผ่อนไฟดับไฟเฉยเลยนะคะ อย่างนี้เลย คนเราไม่มีอะไรเกินความสามารถถ้าคิดจะทำอันนี้จริงๆ เมื่อก่อนยายจ๋าไปดูพี่เขาโอ้ยทำไม่ได้ปั้นยังไงก็ปั้นไม่ได้ อ่ะถึงเวลาจริงๆเฮ้ย อยู่ที่เราจะพยายามมันไหมนะคะ เอาจริงนะ เนี่ยอยู่บ้านวันนึงก็ไม่ได้หยุดออกนั่นเข้านี่นะ แต่มองแล้วมันก็เป็นความสุขของวันหนึ่งมีโอกาสได้ดูแลครอบครัวเนาะ คุณค่าของแต่ละวันนะคะพี่น้องคะ ครับผม
Proef je gewerkt.
What is that?
Proef je werk.
Yeah?
Ja?
อ่าเขาทดลองอะไรไม่รู้ มาม่าไปดูเดี๋ยวมาม่าไม่ว่างให้มาเสร็จก่อนลูก มาเสร็จก่อนนะครับผม อยากอวดนะคะ เขาทำอะไรไม่รู้ ไม่ไม่ออกจากครัวเลย อยู่บ้านก็จะวนเวียนประมาณนี้เลยนะคะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะพี่น้องคะ
Nee.
รอให้สุกจ้า รอให้ลูกชิ้นหมูเราสุกนะคะว่าจะออกมายังไง เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันเลยนะคะ
Oh, dat is gewoon wat alleen
ลูกชิ้นหมู
แม่ดู ดู
ดูอะไรลูก ดูอะไร
Ballonbuiten.
รอให้หมูสุกนะคะอีกนิดเดียวลูกชายก็อยากจะอวดอีแม่ก็คาครัว ล้นแล้วล้นแล้ว มาเปิดน้ำเย็นเลยนะคะ ต้มสุกแล้วเนาะ น้ำซุปทำไมยายจ๋าไม่เท เพราะยายจ๋าเอาน้ำซุปไว้ตุ๋นน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใส่ไปเลย อืม กำลังพองๆเลยพี่น้องคะเอามาน็อกน้ำเย็น จนเขาเย็นนะคะ อืม เด้ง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 อืม เดี๋ยวลองมาผ่าชิมกันเลยนะคะ นี่ อืม ยังร้อนอยู่ อร่อยเลยพี่น้องคะรสชาติกำลังดี ลูกชิ้นหมูของเราก็เรียบร้อยนะคะพี่น้องคะนี่เลยหนึ่งกิโลทำเสร็จเรียบร้อยไว้รอตุนก๋วยเตี๋ยวพรุ่งนี้ให้ลูกสาวและเด็กๆเนาะลูกและก็สามีกินนะคะสามีเห็นลูกชิ้นปั๊บบอกว่าอยู่ไม่ทำลูกชิ้นเอาทำก๋วยเตี๋ยวหรอพะนะเอ้ยก็เลยว่าทีแรกว่าจะทำเก็บนะ <laughs> อ่ะก็ต่อเป็นก๋วยเตี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเมนูก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูหมูสดเนาะง่ายๆของครอบครัวจัดจัดไปนะถ้ามีเวลานะคะถ้าไม่มีเวลาก็ตัวใครตัวมันนะคะที่นี่เนาะคลิปนี้ก็มาฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตาม ครัวต่างแดนเนาะหากินแบบบ้านๆอาหารบ้านเฮาเออฝรั่งมักกินกับข้าวไทยนะคะตามปันนี้เลยเนาะสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ